สวัสดีครับวันนี้ผมมีนาฬิกา ไปเดินเที่ยวตลาดแล้วก็ไปไปหาร้านของเก่าครับเสร็จแล้วก็ไปเจอนาฬิกาเครื่องนี้มาเรือนหนึ่ง อันนี้ สามร้อยครับผม ไม่เดินนะครับเสียสามร้อยบาทซื้อมาใช้ลานครับ อันนี้คงน่าจะเป็นที่ ไอ้อะไรกุที่ตีมันนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับผมก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่ คือกำลังตอนนี้กำลังฝึก แล้วก็ ฝึกซ่อมหัดซ่อมครับตามที่ท่านอาจารย์ท่านผู้รู้ใน YouTube ทั้งหลายนะครับผมก็เข้าไปติดตามเข้าไปเปิดดู ใน YouTube ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายใน YouTube ก็มีความรู้ทุกท่านเลยครับอันนี้ผมขอชมเลยครับท่านทั้งหลายที่ใน YouTube นะครับ โอ้มีความรู้เยอะเลยผมก็ เปิดดูใน YouTube อะไรนะครับ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรมั่งอะไรมั่งก็ผมก็เข้าไปถามในยูในในบรรดาครูบาอาจารย์ใน YouTube ท่านเหล่านั้นเขาก็บอกมาเอออย่างนี้อย่างนี้วิธีการทำอย่างนี้อย่างนี้ พวกเฟือง กลไกต่างๆเขาเรียกว่าอะไรผมก็เข้าไปถามท่านก็บอกมา หลายคนครับ ใน YouTube ที่เป็นครูบาอาจารย์คอยแนะนำคอยคอยคอยนั่นอยู่ครับไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัวแล้วครับผมแต่ว่าผมก็เข้าไป ดูเข้าไปศึกษาใน YouTube ท่านทั้งหลายเขาทำมาดีเขาเปิด รีวิวเขาซ่อมมาดีมากเลยครับผมอันนี้ผมขอขอบพระคุณล่วงหน้าที่ท่านมีความรู้ทั้งหลาย ท่านไม่ห่วงวิชาเลยครับท่าน ท่านเก่งมากๆเนี่ยครับหน้าปัดอย่างนี้ครับผม เห็นไหมครับมี เห็นว่าตั้งปลุกอะไรด้วย ผมจะเปิดดูนะครับ อ๋ออันนี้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 ที่ที่ไขลานนะครับผม นี่ครับ อันนี้ไขลานสองตัวอันนี้ผมถอดออกมาแล้ว อ่าครับ ผมจะถอด ข้างในนะครับผมว่ามันอยู่ยังไงครับว่าจะเดินใช้ได้หรือเปล่าครับ สามร้อยบาทครับ ร้านของเก่า ตอนนี้เที่ยวร้านของเก่าทุกวันครับมีอะไรก็ไปที่ร้านของเก่า บางทีไปได้พวกตัวทัดมามั่งอะไรมั่งครับ เอามานั่งทำนั่ง โอ้ยมันติดครับ อืม แข็งเลยครับผมไม่ออกเลย ออกก็เปล่าเนี่ยจะออกมาเออออกมาแล้วครับ ครับ ตั้งไว้ อืม ครับ ดูเครื่องข้างในครับ ท่านผู้รู้ทั้งหลายใน YouTube ก็บอกว่าต้องมีครีมเนี่ยผมไปหาซื้อครีม ไม่ทราบว่าอะไรมันจะหักอยู่ตรงไหนนี่ครับ นี่ครับไม่ทราบเลยครับ นี่ครับอันนี้ อันนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็น เป็นอะไรเนี่ย เป็นใยเป็นอะไรที่เนี่ยครับ นี่ครับ มันมืดครับเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนครับ อืม ผมชั่ว โอ้เสียนาน นี่ครับ เขาบอกว่าถ้าตัวนี้ยังดีอยู่นะ มันก็จะเป็นใยอยู่สมบูรณ์ที่สุดมันจะไม่มีขาดไม่มีอะไรตั้งอยู่ ตามตำแหน่ง อันนี้ผมดูแล้วไม่ขาดครับ ยังปกติอยู่ครับ ยังอยู่ที่เดิมปกติ ใยเขาเรียกอะไรใย ใยจักกอบจักครอบจักกอบเนี่ยนะครับ ไม่ทราบใช่หรือเปล่านะครับผิดพลาดอะไรขอขอโทษด้วยครับผม ใยจักครอบจักกอบ นี่ครับผมว่ามันยังดีอยู่ครับไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ว่าจะต้อง นี่ผมลองนั่นดูครับว่ามันจะเดินไหม ตุกติ๊กตุกติ๊กได้นะครับ อืม ตรงนี้น่าเป็นลานลานนี้ยังดีอยู่ครับ อ่า อันนี้ไม่มีลานนะครับ ก็มีครับสองข้างครับผมนี่ครับ นี่ตัวนี้ครับ ลานนี้ก็ยังดีครับ ยังสมบูรณ์ใช้ได้อยู่ครับ อีกด้านหนึ่ง โอ้อีกด้านหนึ่งเหมือนกับว่าโรยโรยที่ว่า ขันเข้าไปแน่นนะครับแล้ว เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะตีด้วยนะครับมันจะปลุกด้วย จะปลุกหรือเปล่า นี่ครับตัวนี้ ไอ้ที่ว่าตั้งปลุก นี่ครับ อืม นี่หมูไขลานครับ ท่านอาจารย์ใน YouTube บอกว่าต้องมีน้ำมันใส่น้ำมันเฟืองใส่ด้วย นี่ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee ครับ นี่ครับน้ำมัน น้ำมันใส่พวกจักรพวกเฟืองต่างๆครับ ผมจะเอาน้ำมันใส่ไปดูนะครับ โอ้ เลยครับมันเดินได้ครับ โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับว่าจะปลุกได้ครับแต่ว่ามันแข็ง อืม เป็นนั้นว่า สรุปว่านาฬิกาที่ผมซื้อมาสามร้อยบาทนี้ ใช้ได้ครับ พอใส่น้ำมันเข้าไปก็เดินครับ ติดตุนครับผม เรียกว่าพลุกพลุกพลุก แต่นี่ต้องต้องต้องเดี๋ยวผมต้องถอดมันดูก่อนไอไอตัวที่ว่าปลุกเนี่ยครับลานปลุกเนี่ย มันก็ว่ามันติดค้างแน่นอยู่ครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวผมจบ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม ทำความสะอาด ตัวเครื่องนี่แหละครับ เพราะว่าดูแล้วมันก็ยังใช้ได้ครับสมบูรณ์ ยังเดินอยู่ครับ ซื้อมาสามร้อยบาท แต่ว่าขึ้นสนิม นิดหน่อยเดี๋ยวผมทำความสะอาด เดี๋ยวจะ ทำความสะอาดเสร็จหรือว่าเนี่ยทำให้ตัวให้ปลุกกันปกติก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ท่านได้ รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ครับผม ถือว่าใช้ได้ นาฬิกาเก่า ไม่ทราบว่าจะกี่ปีครับอันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าสามร้อยบาท ครับผมเดี๋ยวถ้ามี อันไหนที่ว่าดีๆดีๆอีกสักชิ้นสองชิ้นเดี๋ยวผมจะมาให้ท่านได้ ดูอีกนะครับ ยังไงเสียก็ขอ ขอบพระคุณมากครับ